อยู่ใกล้เรานี่ มันจะเอาให้ได้ครับตัวนี้ โดนอุ้ย เกือบไม่ได้ตัวแล้ว ครับผมเดี๋ยวมาลองเล่นนะ ตีล้อริมข้างหนองตรงนี้ดูนะครับ หมายตรงนี้เป็นหนองน้ำนะครับผม ก็ก่อนจะมืดครับเราก็กลับบ้านละ ลองเล่นดูครับ น่าจะมีตัวนะ น่าจะมีปลาช่อนครับ ลองดูฝั่งนี้ดีกว่า อุ้ย โหย ใหญ่นะเนี่ย เฮ้ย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 ตามตามตาม ตามเหยื่อมามันตามเหยื่อมา วิ่งตามเหยื่อมาครับ ถอยก่อนถอยก่อน เมื่อวานจะตกใจไปแล้ว อุ๊ย ตัวใหญ่นะครับเนี่ย อืม มีใช้ด้วยนาตัวเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่ใกล้เรานี่ มันจะเอาให้ได้ครับตัวนี้ โดนอุ้ย เกือบไม่ได้ตัวแล้ว โอ้โหเละเลย เยอะ ดู เล่นเอาเละเลย โอ้โห ดุจริงๆครับตัวนี้ gripper ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยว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  โอ้โห เล่นเอาซะเละเลย อือหือ เละเลยครับ ปลาช่อนนะครับผม ไซส์สวยเลย ผมโยนเบ็ดทิ้งเลย โยนเบ็ดทิ้งเลย กัดกระปอมบีนะครับผม กระปอมบีสีดำ ช่อนไซส์สวยครับ โอ้โหเหยื่อผมอยู่บนยอดไม้เลยว่ะ โอเค สุดยอดครับผมเละเลยแม่ง โอเคสุดยอดครับ